ครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม พับ จี Steam กันนะครับ วันนี้ผมมาลงแรงกับน้องๆสามคนกันนะครับ วันนี้ก็ มาดูกันว่าจะเดือดแค่ไหน ก็ก่อนไปดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วไปดูกันในคลิปเลยไปเลย
นะเปิด airdrop ซื้อวงดิพี่แจ็ค
เฮ้ย
เปิดหน่อยดิ airdrop อะซื้อวงเลย
ลงเหรอ ลงขึ้นบน เออ
เฮ้ยซื้อซื้อดิเสียตังค์ฟรีปะเนี่ย
ไหนลงไหนลงไหนเอา
เฮ้ย พี่บอก จี เอ็ม แล้วบอกว่าให้วงขึ้นบน
ตรงนี้ไหม
เออใช่
ตรงนี้ไหม
ลงแถวนั้นแหละ
เสียตังค์ฟรีไม่เอานะ
เฮ้ย วงขึ้นบนเชื่อพี่
ไม่ใช่ขานี้ไงไม่ใช่ขานี้เลยวง
ว่าไงวะเนี่ย
ด้วย
ง่วงนอน
รถอยู่ไหน
โอ้ย
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนไม่มีรถอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยตรงพี่มีว่ะ
ไม่รู้ ไม่ได้แค่รถแล้ว
น่าเบื่อว่ะไม่มีรถเลย
เฮ้ยโล่งจังวะแซนมาตินไม่มีเลยเอ้ยมีว่ะ
เจอเลย
นี่
เฮ้ยเขากิจไม่มีว่ะ
ตะเลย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 หนึ่ง
นี่แล้วกัน
ต้น
เฮ้ยจริงไหม
ต้น
อะไร
เอากิจไม่มี
เฮ้ยมีมอไซค์ด้วย
อ่า อ่าฮะ
มอไซค์ก่อนเฮ้ย
ไปเผากิจเผากิจเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยมีมีภารกิจมี
มีเหรอ
มีมีมี
เตรียมไปล่างเลยเตรียมไปล่างเลยรู้สึกว่าจะไปล่างไงไม่รู้
นี่ลงขึ้นบนเนี่ย
อุ้ยวงวงกลาง
เออเห็นไหม
ไอ้ต้นมีรถนี่หว่า
มีรถ
ที่ระดับการ
วางของอยู่
เอา
ขอของหน่อยเฮ้ยเสียงรถใครมอไซค์ใครวะ
ไม่รู้
ไม่อยู่เลยมอเตอร์ไซค์
อืมปืนก็ไม่มีเฮ้ยขอปืนหน่อยก็ได้
อืมเอ้ยพวกมึงคิดว่าพี่ว่าพี่บ้าไหมช็อตช็อตที่ได้อันดับสามแม่งไม่อัดอัดทำเหี้ยอะไรช็อตเนี่ย
สามสิบหกอ่ะ
ทุกครั้งเลยพี่อะเดี๋ยวพูดเลย
ได้อันดับที่ดีไม่เคยกดอัดเลย
พี่ก็อัดไปดิอัดแต่ยาวเลย
อัดดื้อพี่ก็อ่านว่ายาวแหละแต่พี่ลืมไงพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 มันต้องสมนีกองแกะสมแลกองปิง
เราเล่นไหนเล่นตรงนี้ไหมมาสองบนเขา
สาเธอติดเก่าไปเป็นสลิงกิงกองสารนังกองแกง
เออไอ้เหี้ย
มาแนงมา งองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ขี่รถดอมมา
กู
พี่โก้มีแต่ด้วย
อ๋อ ก็ผู้เล่นน้อยคอยนาน
ตำนานนี้ก็ยังตำนานนี้ก็ยังคงอยู่กับโก้
ไป
โก้ศพแรก
ไปเลย เอาเลย ไปฟาร์มมาสองเลยดูคนด้วยมีคนหรือเปล่า
มีรถไหมนะ
ต้นไม่มีรถ
โอ้
ไอ้โก้ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
เรียนเนาะ ละนองกองแกง
อะไร
มะงึกมะงัก
มันเป็นบล็อกคึกบล็อกคัก
โคบหกเหลือ
สี่ ตั้งสี่ต้องเอาจักกัก งองงงแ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 งง ขอหกได้เปล่า
มาครับ ป๊าป๊าเก็บบ่ได้ครับ
อุ๊เกลียด เกลียดเสียงรถดอมจัดเลย
ป๊าป๊าเก็บบ่ได้
ดอมแม่งเสียงดังจัดเลย
เราเล่นบ้านนี้ไหมล่ะไปเล่นมาร์คสองไหมล่ะ
ที่ได้ละ
เดี๋ยว
สโคปหกอะไรนะ
เล่นมาร์คสองไหมไอ้ต้นเอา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 คนหก
เอง
เกาะสามวาโก้มาเก็บเอาหน่อย
คนกระเป๋าสองมั่งเลย
นี่นะ นี่นะมาเอามาเอาด่วนๆเลย
ไอ้ต้นเอาคูณไอ้ต้นเอาคูณสี่เปล่า
เอาแต่อยากได้คนหกมากกว่า
เอาดิกูเอาเล่นคูณสี่เลยแหละ
คนที่อยู่ไหน
ไปเล่นไหนมาร์คสองใช่ปะ
เออ
อ่าไอโก้มึงมาเอาเกาะสามก่อนแล้วมึงจะไปอ่ะ
โอ้แม็กเทพแม็กเทพเหลือ
ต้นเอาต้นเอาต้นเอา
มีหมวกมีหมวกสองปะผมยังหมวกหนึ่งอยู่เลย
ต้องเปลี่ยนคนแล้วปะเนี่ย <chuckles>
สเกลกูไอ้จบละ
ต้นผู้เอาทุกอย่าง <chuckles>
ก็ไม่มีอะไรเลยตอนนี้อะ
เออแล้วผมเนี่ยไม่มีเลย
ก่อนแต่ก่อนเป็นโก้นะฉายาเนี้ยโก้ผู้เอาทุกอย่าง
ตลอด
ก็มันไม่มีอะไรเลยดูดิ
เออ
อยากได้มินิจังเลย
นี่ไง เอาทุกอย่างเหมือนกัน
เอส แอล อาร์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ส่วนกระสุนเขียวก็ไม่มีช่างแม่ง
เออ เล่นเอง
<laughs> มันไม่เอาไงมันไม่อยากได้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันได้ฉายาต้นเอาทุกอย่าง
ไม่ได้ปืนครบหมดแล้วขาดแม็กกับสโคปไกล
เอ๊ะ
ไปเล่นไหนเล่นไหนเนี่ย
มาร์คสอง
เฮ้ย
กระเป๋าว่ะ
ได้แล้วเนี่ย
เจอมินิเหลือนะได้
โอ้เก็บปากเก็บกระสุนเขียวให้หน่อย หมวกหนึ่งใช่ไหม
พอแบ่งได้อยู่
ไม่รับฝากที่ธนาคาร บ้านนี้เข้าแล้วไม่ยอม โอ้ยขอโทษที่เขาไปเป็นมันลองกองแกง
พี่พี่ไม่เอาแม็กเทปแล้วไม่เอาแม็กเทปแล้วได้แล้ว
โอเค ตโคบอกก็ไม่เอาแล้วใช่ไหมทิ้ง
เอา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 
โอ้โอ้ เรียบร้อยเฮ้ยไอ้เหี้ยรถติด
ตายซะ
ติดอะไรนะติดติดอะไรนะก็
ชิคแพดก็เหลือไอ้เค
เอ้ย
ก็รถติดอะไร
ติดอะไร
ติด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 
รถติดอะไร เออเนี่ยไอ้ต้นประธานมึงเห็นไหม
โอ้มุกเก่ามุก
<laughs> มึงนี่ขนาดมุกเขาไอ้ โก้มึงยังไม่ทันเลยจะเอาอะไรมากมาย อย่าเอาอะไรเลย
แต่ตอนเนี้ยไม่มีรถเลย
ตอนแรกเขาจะไม่มีใครเล่นด้วย เออ
เฮ้ยดอมใครวะน่ะ ไปละ
เริ่มหนัก
ฮัลโหลมาฉี่หกหกอีกแล้วอ่ะเจออีกแล้วหกเนี่ย
เลย เอาเจอแล้วใช่ไหมทิ้งนะ
เฮ้ยอันนั้นต้นต้นต้นยังไม่เจอเลยตรงไหน
กูได้
mark mark เอ้าทิ้งเลยก็ได้ mark ไว้ไอ้ต้นแมว
ต้องพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเจอคูณแปดว่ะไปเอาไม่ไม่เอาแล้วคูณหกกับคูณแปดด้วย
โอเค
ไอ้
อะไรกลัวมาแล้ว
ไอ้โก้
มาเอา
อ่า
มาเอามาเอากูกูกูฉลาดคูณหก
ไอ้เบอร์เรียวใครจะเอาให้
ไม่เอาจ้า
มาเอามาเอามาเอา
ไอ้ต้นมากับพี่ก็ได้คูณหกเนี่ย
ไม่ไม่กับพี่โก้พี่โก้เจอคูณแปดก็คูณหกกับพี่โก้
คืออะไร
พี่โก้ mark ลายให้หน่อยดิ mark ลายให้หน่อยดิไปไปลายไหนกัน
มึงหลอน มึงหลอนเลยมึง
อะไร
ก็บอกอะไรวะ
กูถือแปดกูกูจะมึงเอาหกมาให้กู
<chuckles>
อ่าโอเค โอเคไหนจ้ะ
อยู่กับพี่
<laughs> เหี้ย
ไปมอไซค์
ตกใจหมดเลย
โอ
เฮ้ยมอไซค์มาทางผม
้
สโมกไม่มี
นิ่งจัดเลย ไม่ต้องขึ้นมา
เฮ้ยฮัลโหล
อะไร
มอไซค์มา
อะไร เอ้า
ยิงตัวมึงย่านยังงู
จ้ะ
มันไม่มามันจอด
ใครจะช่วยพี่ได้พี่อยู่คนเดียวนั่นน่ะ
อยู่คนเดียวใครจะไปช่วยได้
เอาหน่อย
ลงมาสิ
เบา
ทิ้งให้แล้วอยู่ข้างล่าง นี่อยู่นี่
ก็อะไรกันวะน่ะคนนั้นน่ะเนาะ
นี่ นี่นี่อยู่นี่นี่ข้างบนเนี่ย
เอาแล้วบอกอยู่นะ
ข้างบนเนี่ยข้างบนชั้นสอง
อืม
มันออกยัง ฮัลโหล
ไม่เป็น
อ้าวไม่ใช่รถกูไอ้สัส ก็ว่าอยู่ มันออกยัง
ดูเงียบ ผมติ๋ม
เดี๋ยวพี่ขี่รถไปต้นขี่ไปหามัน
อ่า
เอาบอกมาเลยไม่มีรถเหรอ
โอ้โหเราไปอยู่โคตรไกล
ดูไว้ทำเลอะ
รถ
timing อะอย่าให้เสีย
ชอบอยู่นี่
มีกี่ตัว
ไม่รู้ขับมอไซค์ไปแล้วเงียบเลยอะ
ก็มันไปแล้วไง
แต่มันบีบแตรนะปี๊ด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 แล้วก็เสียงขับมอไซค์ก็หาย
แล้วแล้ว ไม่เห็นพี่ไหมล่ะ
เออ
น่าจะอยู่ที่ฟาร์ม
เดี๋ยวที่ฟาร์ม เยอะ
ช่วยมัน
บอกกูติ่มติ่มรอ
โอ้มันไปแล้ว เนี่ยเหมือนจะไปช่วยเหมือนจะตายฟรีตอนนั้น
อย่า
เฮ้ยอยู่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 วิ่งหาพี่แล้วสองตัว
ตรงไหนอะ
เฮ้ยวง
ข้างกูเลย
วง
เอ้ากูยังไม่ถึงเหรอไอสัตว์กูก็ว่าอยู่
ที่มันอยู่ในตรงนั้น <laughs>
กูก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นไม่เห็นชื่อไอ้ต้นขี่ข้ามไปทำไมวะ
น้อย
หนึ่งดูให้อยู่
เอา อ้าวกูหลุดเรียบร้อย
เรียกว่าโชคร้าย
มันซ่อมแซมเหรอ
หลุดแล้วใช่ไหมเนี่ยหลุดยัง
เกมเป็นเหี้ยเลย
ซ่อมแซมหรือเปล่า
กูมาทำไมวะเนี่ย มาช่วยคนหลุดเหรอ
มันสองตัวมั้งที่เห็นอยู่ข้างๆกูเลยวิ่งอยู่
ไปช่วยไหมพี่
มึงอยู่นั่นแหละดูทำเลไว้
วงต้องไปอีกแล้วนะ
เฮ้ยเงียบก่อนมาแล้วมาแล้ว
มันได้ยินเสียงรถต้น
โอ้ยเหี้ยรถห้าหกคันเลย
เวลาจะหมดแล้วเกมเดียวไปเร็ว
โอ้โดนหัวด้วยเฮีย
ๆดาวเหรอ
พี่พี่ขับหนี
ไม่ไม่มันโดนหัวพี่เฉย
หนีได้ปะ
เดี๋ยวต้องจะเอาคิวหนึ่งจะเอาคิวหนึ่งแล้วก็ยอมตาย
หนีได้ปะ
อยู่นั่นน่ะต้นไม่ต้องขึ้น
ทำไมมันรู้วะ
หนีได้ปะ
ฉันมาทำอะไร
มันไม่มีรถไปแล้วแหละ
มันอยู่ไหนอะมาร์กหน่อยจะตบหลัง
ไม่รู้อ่ะ
อยู่หน้าต้นเลยอยู่หน้าต้นเลย
เอาวิ่งแล้วต้น
ดาว ไปหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งในโกดังโล่งๆกูขี่อ้อมได้
มันขึ้นรถ
ขับรถหนีไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน รถกูคว่ำเลยไอ้เหี้ย
ไปดีกว่า
เลย
มาผมมีคนนะ มีคนตรงไหนบอกผมละ บอก
ชัดมีรถไหมชัด
ครับเอารถผมไปแล้ว
ทันละ ไอ้ ต้นต้องมาขี่รถมาชนรถดอมให้เอ้ยไอ้ต้นรถมารถยนต์นี่หว่า พี่ไม่มียาแล้วนะจะเข้าก็ต้องเข้าเก็บยามาเผื่อด้วย
เดินแค่นี้ก็ติด มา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 
เรื่องไหนดีเนี่ย
ตรงเนี้ยเล่นได้ไหมสลัม
ไปดู โหยกลัวไอ้เมืองไอ้เมืองม้าผมมันยิงว่ะ
ตรงนี้นะต้น
โอเค
ดีนะเน็ตกูมาพอดีเอ้ยมาเข้าเกมทันพอดี <laughs>
ที่ไม่มียาพันแล้วนะ
อ่าผมมียาใหญ่สุดให้
เฮ้ย พี่ใครมารับผมได้ไหมน้ำมันหมด
พูดอะไรวะพี่โก้เสียงไปมาไม่
มึงก็หาน้ำมันแถวนั้นไปเติมโก้
จับปั๊มยาก่อนไหม
เอ้า
เอา
โหบอกจอดจอดปั๊มยาไง
อะไร ไม่มึงจะบีบแล้วไปเลยดีกว่า
ไปก็ไป
แต่บอกรอกูด้วย
ไป
ไปลายไม้เขียว
ใช่ลงห้า ที่นี่มีเหรอแล้วก็อ้อมขึ้นนี่
ไปมาร์คสี่เลย
โอเคมาสี่ มีคนเล่นมา
เดินไป
ใกล้วงเอ้ยใกล้ลายเครื่องบินนะพี่
มันมีหมดแหละสี่สิบสองคนขนาดนี้มันตรงไหนมันก็มีหมดแหละ
เล่นมี
ไม่ห้องน้ำมึงหน้าห้องน้ำ วิ่งสามสอง
บนเขาไปไปไปบนเขายิง
ชาร์จ สอง
เตรียมให้พร้อมตัวให้พร้อม
โชคดี สกาย ไม่ใช้
โดนนะ
กูกลัวมันไม่ใช้ แล้วยิงกดเราอยู่ เฮ้ย
อยู่หลังสโมกนะ
เดี๋ยวแฟดแป๊บนึง
ใจน้ำแป๊บนึง
หมดแล้ว
ยังยังยัง มันน็อกเฉยๆอยู่ในบ้านนี่แหละ
เฮ้ยพี่บนเขาบนเขานี้พี่เห็นไหม
น่าจะ
พี่สองเห็นไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เช็คด้วย
เนียนไว้ก่อนเนียนเนียนไว้ก่อน
มอไซค์มา
น่าจะอยู่ในห้องน้ำปะ
น่าจะใช่
สองคิวฟรีๆเลยว่ะกูเหี้ย
เข้าบ้านเข้าได้ไหมเนี่ย
พี่เดินเช็คอยู่
เออระวังบนเขานะเขามีนะเขาหลังเราอ่ะ
เขาไหนเขาไหน
เขาหินเนี่ย
พี่เดินเช็คอยู่พี่เดินเช็คอยู่
ห้องน้ำนี้ห้องน้ำนี้มันอยู่ห้องน้ำนี้แน่นอน
หลังมา
ต้องครับ
เฮ้ยหรือว่ามีแค่นี้
ไม่มี น่าจะ
หมดแล้ว
ตาย
เฮ้ยผมโดนว่ะ
หลบลงดีๆโก้
ข้างล่างเลยพี่ตัวเดียว
แป๊บนึงยิงให้ยิงได้อยู่ ไม่เห็นมุมมุมยิงไม่ได้
หัวกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาผมมาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเรามีรถไปต่อไหม
เออเก็บรถที
ไม่ไม่รถรถมันเก็บอยู่แล้ว
ไม่เราต้องไปต่อ
แต่คนมันไม่เคลียร์นะฮัลโหล
เดินไม่ได้เลยกูกูกู
ไปเช็คกันหน่อย เช็คหมดยังเนี่ยบ้านบ้านที่ติดอยู่อะ
เช็คหมดแล้ว มันมันตายหมดเลย
โอเค เฮ้ยไม่เช็คพี่
โดนทุกทางกู
เขาตรงนี้มีสองตัว
ตรงไหน
เขาข้างบนอ่ะ
เขาน่ะมีมันขึ้นไปเมื่อกี้
เนี่ย
ตามเดินแก้ม
ปล่อยเลยนะโก้เล่นไม่ได้แล้ว
ผมผมผมลงไม่ได้อยู่แล้วผมมันโล่งเกิน
เฮ้ยมันมันตีกันมาตีกันเข้าวงก็ต้องเข้าตอนนี้แหละเอาขึ้นรถ ฮัลโหล
สอง
ไปก่อนเดิน
ไป เอาเข้าวงก่อนแล้วค่อยรับ
เดินเช็คหน่อย
เฮ้ยพี่หลังหลังกำลังเข้า
ไอ้นี่ได้ตัวนี้ได้ไปแล้วไปแล้ว
ต้น พี่ทางซ้าย กำลังเปลี่ยนจุดแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขวามีนะ
ตรงเมือง ขวาขวาเออตรงนั้นแหละ มันกำลังเดินขึ้นมา
เฮ้ยหลังมาหลังมาบนหัวบนหัวบนหัว
บนหัวเห็นแล้วบนหัว
หลังกำลังเข้านะ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
อือหือ
ไม่ขึ้นไม่ได้มันหลบไม่ได้หลังก็มีหัวก็มี
ไอคนที่บอกให้ขึ้นมาด้วยมันก็ไม่มามันดันขึ้นไปข้างบน
ไอ้เสียตรงนี้มี
อยู่นั้นมีก็ตรงเดียวกันที่เดียวกันกับไอตัวข้างบน มันทิ่มกันอยู่
ไม่เข้าใจ
กูให้ขึ้นมานี่ไม่เคยฟังกูเลยว่ะ
ก็ขึ้นผมก็ขึ้นไปก็ได้หมด
สูงมันนั้นโอ้โห
ขึ้นสูงหมด
หมดแล้ว
เรียบร้อยเห็นแล้ว
แทนที่จะอยู่ด้วยกันเถียกันเสียไอโก้ไปคนหนึ่งแล้วมึงยังต้องให้เสียอีกเหรอ มึงจะไปยังไงกูถามหน่อยครับ
เข้าไปมุมก็เสียเปรียบ
อยู่ตรงศพพวกพี่แล้วขวามือ ไหนบนหัว
ขวา
เป็นไงกันบ้างครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย